การเมืองรัสเซียโดยเฉพาะระดับผู้นำค่อนข้างขึ้นชื่อในเรื่องการกำจัดศัตรูทางการเมือง นับตั้งแต่สมัยการปฏิวัติล้มล้างระบอบกษัตริย์ในปี 2460 วลาดิเมียร์ เลนิน ผู้นำการปฏิวัติและสมาชิกระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์ ได้สั่งให้สำเร็จโทษซาร์นิโคลัสที่ 2 สมาชิกราชวงศ์โรมานอฟ และเหล่าขุนนางคนสำคัญของระบอบเก่า เพื่อตัดบุคคลเหล่านี้ออกจากวงจรอำนาจของรัสเซียอย่างถาวร หลังจากเลนินถึงแก่อสัญกรรมในปี 2467 ทำให้ตำแหน่งประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียตว่างลง ขณะนั้นผู้นำที่โดดเด่นในพรรคคอมมิวนิสต์มีเพียง2คน คือโจเซฟ สตาลิน ซึ่งดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์สหภาพโซเวียตมาตั้งแต่ปี 2465 และลีออน ทรอตสกี้ สมาชิกคนสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์ แต่เกมแย่งชิงอำนาจครั้งนี้ทรอตสกี้เป็นผู้พ่ายแพ้ และถูกปลดออกจากตำแหน่งทางการเมือง หลังจากนั้นก็ถูกเนรเทศไปอยู่ที่เม็กซิโก สุดท้ายชีวิตของทรอตสกี้จบลงด้วยการถูกลอบสังหารตามคำสั่งของสตาลิน เมื่อสตาลินถึงแก่อสัญกรรมในปี 2496 ผู้นำพรรคที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดได้ คือนิกิตา ครุชชอฟ ซึ่งเปลี่ยนนโยบายให้ต่างจากสมัยสตาลินอย่างสุดขั้ว และเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับระบอบใหม่ เขาออกมาประกาศความโหดร้าย พร้อมกับประณามสตาลิน รวมทั้งทุบทำลายรูปปั้น ลบชื่อของสตาลินออกจากเพลงชาติ และขุดศพของสตาลินออกจากสุสาน ไปฝังไว้ใกล้กำแพงพระราชวังเครมลิน หลังจากรัสเซียเข้าสู่สมัยประชาธิปไตย การกำจัดคู่แข่งทางการเมืองที่เด่นชัดและได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดคงหนีไม่พ้นกรณีของมิคาอิล โคดอร์คอฟสกี้ ที่ถูกดำเนินคดีเพื่อเป็นการกีดกันเขาออกจากวงจรอำนาจของรัสเซีย นักวิเคราะห์เชื่อกันว่าวลาดิเมียร์ ปูติน ผู้ครองอำนาจในฐานะประธานาธิบดีคนที่2ของรัสเซียมาตั้งแต่ปี 2543 เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการฟ้องร้องโคดอร์คอฟสกี้ มหาเศรษฐีในวงการธุรกิจน้ำมัน ซึ่งนิตยสารฟอร์บส์จัดอันดับให้เขาเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในรัสเซียเนื่องจากเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ระบอบประชาธิปไตยแบบรัสเซียที่ให้อำนาจกับกองทัพและเจ้าหน้าที่ของรัฐค่อนข้างมาก ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2546 ระหว่างการเข้าพบหารือกับผู้นำรัฐบาลที่พระราชวัง ซึ่งได้รับการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ เขาหักหน้าปูตินด้วยการตั้งคำถามเกี่ยวกับการทุจริตของรัฐบาล ซึ่งนับว่าเป็นการท้าทายอำนาจและทำลายความน่าเชื่อถือของปูตินเป็นอย่างมาก ต่อมาในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน โคดอร์คอฟสกี้ถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงและหลีกเลี่ยงภาษี ซึ่งอัยการอ้างว่าเขาทำให้รัฐสูญเสียรายได้กว่า 300,000 ล้านดอลลาร์ ศาลตัดสินให้เขาต้องโทษจำคุกนาน 8 ปี จากนั้นในปี 2553 ซึ่งใกล้ครบกำหนดการพ้นโทษ ศาลรัสเซียพิพากษาจำคุกเขาเพิ่มอีก 7 ปี จากข้อหายักยอกน้ำมัน 273 ล้านตัน และฟอกเงินเป็นมูลค่าเกือบ 300,000 ล้านบาท บทเรียนจากอดีตเรื่องการกำจัดคู่แข่งทางการเมืองถือเป็นสิ่งที่นักการเมืองรัสเซียต้องพึงระมัดระวังเป็นอย่างมาก สำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ที่มิคาอิล โปรโคลอฟ มหาเศรษฐีอันดับ 3 ของรัสเซียลงสมัครในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเขาอาจเป็นศัตรูของผู้นำรัสเซียที่จะต้องถูกกำจัดเป็นรายต่อไป แต่หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าเขาไม่น่าจะถูกกำจัดเพราะโปรโคลอฟเป็นเพียงนักการเมืองที่ลงสมัครเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับปูตินเท่านั้น